สวัสดีครับ แม่ครัวมนสำหรับคลิปนี้เห็ดหยังกินครับ
แกงเห็ด
แกงเห็ดพี่น้อง อันนี้เขาเลือกเห็ดอะไรครับ
เห็ดขอน
ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง อะไรครับลูก ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง ผักเนี่ยเขาจะใส่พี่น้องผักขา
ใส่บวบพี่น้อง แกงใส่หมกบวบน้อย
ใส่ผักเข้าไปแล้วพี่น้อง หอมตู้ยกินไหม สามบ้านพี่น้องเลย กินคักกินแหน่อยู่นี่สุดยอด แม่ปรุงเรียบร้อย
ปรุงแล้วจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีเป็นทางการค่ะมาเด้อ มากินแกงเห็ดน้ำกันเด้อฮ้อนๆแกงใส่ผักคะพี่น้อง ผักอีตู่ก็มีอยู่เด้ เมื่อนี้อยากกินผักคะนี่เห็นผักคะมันงาม อืม ผักคะบ้านเฮานี่มันแซ่บจ้ะเนาะพี่น้อง มันมัน มันต้นน้อยๆมันมันมันแซ่บมันล่ะ เมื่อคืนนี่ค่อยอืมเขาบอกเขาสิว่าอุปนอกเนาะ เดี๋ยวว่าคนเดียวอยากเล่าให้ฟัง ฝัน ฝันว่าขี่รถใหญ่เรือไอ้เพชรนี่แหละ ฝันเห็นปูแหลม ปูแหลมเป็นคนขับรถ มันน่ะนั่งข้างหน้าน้ำเพิ่น มีเด็กน้อยสามคนนั่งข้าง ข้างกระบะข้างอันสี่ประตูน่ะ แล้วในกระบะมีคนนั่งอยู่สามคนพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่สามคนผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายสอง เด็กน้อยน่ะสาม ข่อยน่ะนั่งหน้าปูแลมเป็นคนขับ ขี่ไปขี่มาปูแลมผ้าแหกโค้งไหมพี่น้องคะ เออกิ้งตกลงตก กิ้งเลยนะ ข่อยน่ะโดดลงจากรถ บ่เป็นหยังปูแลมก็บ่เป็นหยัง อืม กิ้งไปกิ้งมาเพราะว่า ไฟไหม้เลยไฟไหม้ต้นไม้ ในความฝันค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเลยบอกว่าเอ้าพ่อไฟคือไหม้ต้นไม้ มันบ่ได้ไหม้รถนะพี่น้องไหม้ต้นไม้ จักเลี้ยวแล้วอะ รถก็บ่เป็นหยังนะรถน่ะคนก็บ่มีไผเป็นหยัง สร้างฝัน แหกโค้งเอ้ากูตายบาดนี้แหละบาด <laughs> ตายก็ตายแล้ววะ <laughs> ตายนำกันเบิดวะ ในความฝันนะพี่น้อง สะเดิดตื่นมัน ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องซุปหน่อไม้ ซื้อเอาเลยซุปหน่อไม้ สามสิบบาท เปิดหน้าต่างไม่ว่าเขาเฮือน สร้างฝันบ่เคยฝันเห็นเราจักเถื่ออีพอเลย แซ่บๆน้องเฮ็ดนี่ แนวกินเนี่ยมันตักมาหลายๆจังซี่น่ะเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้เคยเอาถิ่มเด้อ มีพี่น้องคนละตักหยังก็ตักหลายคือบ่ตักพอกินถ้าตักพอกินเฮาถ่ายคลิปมันก็บ่งามเฮาก็ตักหลายๆโลดพอมันเหลือก็เก็บไว้กินไว้อุ่นไว้กิน บ่ได้เอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ แนวกินนี่ แกงไก่ก็ยังเต็มหม้ออยู่แล้วก็อุ่นอยู่มื้อเช้าก็อุ่นไอ้เพชรเราก็กินถ้าเถื่อเราบ่ถ่ายคลิปเราก็กิน ถ้าเถื่อถ่ายคลิปเราก็บ่อยากเอามากินปานใดแนวกินเก่านะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่ลงทุนเฮ็ดคลิปเพิ่นสิว่าอีก เปลี่ยนอาหารใหม่ๆพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้สาดถิ่มเด้อเป็นแกงกบแกงไก่แกงหยังก็แล้วแต่แต่ว่าตำบักหุ่งกินบ่เบิดน่ะเอาถิ่มอยู่ตำบักหุ่งน่ะ คือแกงอันนี้คือกันกินบ่เบิดก็เอาไว้อุ่นกิน ข้อยเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหลายๆพี่น้องเฮ็ดน้อยบ่เป็น แนวกินแบบนี้ไอ้เพชรเราก็บ่ค่อยมักพวกแกงไก่แกงหั่นหาเราก็กิน เธอบ่ได้เฮ็ดคลิปเราก็กินพี่น้อง มักกินขัวหนูอ่อมหนูอ่อมกบอ่อมปลา ผักขี้เหล็กข่อยเก็บมาข่อยก็ยังไม่ได้อ่อม เก็บมาตั้งแต่พุ่นละ ข่อยลวกข่อยตะลับเข้าตู้เย็นเนี่ย เต็มตะลับอยู่ มีคนมาเก็บมาแต่คือบ่กินบ่ค่อยละอยากเห็นแล้วก็อยากเมี่ยนเก็บเมี่ยนซื่อๆบัดเฮาอยากเฮาจังแกงพี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บมาถิ่มดอกเด้อผักขี้เหล็กน่ะก็ได้ บ่แม่นเห็นบ่กินคิดว่าถ่ายคลิปแล้วเอาถิ่มบ่แม่นเด้อ ข่อยลวกเมี่ยน บัดข่อยสิแกงข่อยก็เอามาต้มอีก แกงผักขี้เหล็กเขามักแกงเป็นใบ ต้มเปื่อยอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าบ้านข่อยน่ะเขาตำมาได้พี่น้องตำสำหรับยานาง ตำก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง แต่ข่อยบ่มักได้ตำแบบนั้น มักแกงเป็นใบหรือสดข่อยมักกินแบบอัน แกงใส่กะทินะแต่ข่อยเฮ็ดบ่เป็น ข่อยเคยไปเป็นคนใช้เพิ่นให้พี่น้อง เพิ่นแกงให้กินนะเอาขมๆแต่หน่อยนะแซ่บแซ่บแต่ใส่กะทิมันๆจ้ะ อาหารไทย เฮ็ดอาหารไทยขอยเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดดอก
เล่นน้ำยังสบายใจเชียว
ลอยน้ำเด่นติ
ลอยเนี่ย คนเราลืมเปิดไฟอย่างนี้แม่เนาะ
เปิดพัดลมมาให้แม่ละฮ้อนดิ
ลม ลืมเปิดไฟเติม แต่ก็แจ้งอยู่ เย็นบ่
ไปทูเรือนสามเหมือนแล้วก็มาหก
มีเด็กหน่อยธรรมดา สะอาดได้สองมือมือที่สามเอาอีก เล่น
หมักบวบมันก็แซ่บแบบ มันหวาน โต๊ะกินข้าวค่ะคักว่าเหรอ
ไปไป
มานั่ง ถ้าสิซื้อโต๊ะกินข้าวมาตั้งโอ้ยเกะกะเฮือนบ่เอาเด้อค่ะเด้อมันสิตั้งหน้าบ้านถ้าซื้อมา หน้าบ้าน เอาข้าวมาทำความสะอาดยาก พี่น้องบอกว่าซื้อโต๊ะกับข้าวจังอันน้องมน เฮือนมันแคบมันกว้าง
ต้องไว้ระเบียงอะไร การระเบียงเขาไว้ตั้งโต๊ะอยู่แล้ว
ระเบียงก็คือกลางเว้นแบบนี้ข้อยก็บ่ไปนั่งกินเด้อค่ะข้อยฮ้อน
เขาก็ไปกินเนี่ยมันเศร้าอย่างนั้นเด้
นอกจากยามแลง
ต้องซื้อผ้านั่นมาก็ได้ เขาเอิ้นผ้าผ้าหยังก่อน
พยาง
เออผ้ายางม้วนยามเว้นก็กินได้ม้วนขึ้นบังแดด
ฮ้อน เอาวันในเฮือนน่ะบ่บ่บ่เกะกะมาหน้ากะดื้อน้ำปีนบัดนี้ อืมพอดีแล้วเอาโต๊ะมาตกคอหักใจจ้ำ สำซื้อโต๊ะมาขาลูกเจ้าของ มักปีน ขนาดซิ่งยังปีนขึ้นไปล้างมือ
อืม
แล้วจะปีนได้พี่น้องฮู้บ่วิธีนางเฮ็ดขึ้นไปปีนลากลากตะกร้าผ้าออกจากห้องนอนลากลากลากมานึกว่าสิเฮ็ดอีหยัง ปีนขึ้นไปแล้วเปิดน้ำล้างมือป๊าดคะแนนเห็นแล้วตกใจ
เพื่อบ่ได้เพื่อบ่ได้แค่อันตราย
อืม มักปีนมานานน่ะ
เขามากบ่ได้เลย อิ่มแล้วไหมแม่
อิ่มแล้วค่ะ ไปพ่อกับแม่กินนาค่ะสวัสดีค่ะ